พี่เคยเห็นช่องเขาอยู่
มาดิ solo queue ตาย
อะไร ไปถึงมัน
มัน
กดได้ไหมครับเมื่อกี้ใคร donate มา แป๊บนึงนะ ใคร donate มามองไม่เห็น
ก่อนที่จะไปรับชมคลิปผมมีร้านเติมเกมมาแนะนำกับร้าน Golden เติมเกมบริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยและมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมายเติมได้ที่เว็บและ LINE @Golden เติมเกมเติมเกมได้ไม่อั้นพอมีแอดมินดูแลอยู่ 24 ชั่วโมงอยากเติมเกมถูกเติมไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นต้องที่ Golden เติมเกมนะครับผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 มีดีให้เลือกเยอะ skin rare เพียบการันตีโดยผู้ติดตามเพจกว่า 200,000 คนชื่อเพจอยู่ใต้คลิปเลยครับ
โอ้ยอุตส่าห์เดิน
รอที่จะอัดหน้าพวกเจ้าไม่ไหวแล้ว
มาดิ
ขอเช็คระยะหน่อย
เฮ้ยเก็บเลือดเลยเหรอ มันเก็บเลือดแล้วก็เก็บเลือดดิยังไงมันขึ้นว่าเลือกตัวอะไรมากกว่าชนะเล่นดาร์ทีมไม่ต้องห่วงเก่งทุกทีมใช่ครับมันเก่งทุกทีมอยู่แล้วแหละพี่ แดงหายแล้วใครสวยอะ
อีนี้มันเป็นเนียนตีแดงตั้งแต่เมื่อไหร่มัน
แทงเขานี่แหละคือท่าไม้ตายของ
เอนโซได้ไหมเนี่ย
แม่งเอ้ยเจอตัวโกงอีกแล้วเบื่อว่ะ
โอ้ย เอาไม่อมผมละพี่ เออ โอเค
เราไปกลาง
ปิดหน่อยปิดเอนโซจะตายแล้วเอนโซจะตายแล้ว
เอาดิมึงเสียคีบเอาดิ เอาดิ เอาดิมึงเสียคีบเอาดิ
Our Slayer Lane tower is under attack.
เออเสียคีบแค่นั้นแหละ โดนไป ชอบนั่งซูมไง
Our Dragon
กด แรงเหรอคะใช่ครับ เก่งมากไม่ได้ดูเลยไปหาหมออุ้ยเป็นอะไรเยอะหรือเปล่าครับ ทีมพี่ลิมิกเล่นกันแปลกๆเดี๋ยวเขาพลาดเดี๋ยวป่วยพี่เจมาป่วยพี่มิกก็ป่วยเหมือนกัน พี่เคยเห็นช่องเขาอยู่
มาดิ
ฮะ
มาดิ
แล้วไซซีไม่ลองแข่งดูมั่งอะ
ผมพูอีโร่น้อยไง
อายุก็ยังน้อย เกิน20ยังเนี่ยเราอะ
อายุ21ครับปีนี้
โอ้โหเพิ่ง21เอง ลองไปลงสนามดู ก่อนที่มันจะสายนะยิ่งอายุเยอะมันยิ่งแข่งไม่ได้แล้วนะ
แบบ เพราะว่ารู้ว่าตัวเองแบบไม่ไหวก็เลยแบบก็เลยไม่แข่ง
ทำไมถึงคิดว่าตัวเองไม่ไหววะตอนพี่ทำทีมครั้งแรกพี่ก็คิดว่าพี่ไม่ไหว 4 ดาวโอ้โห เยอะเนี่ย รู้จักป้าครับไฮบริดไก่โอ้โห รู้จักเลยอะ แต่คนเนี้ย ทำทีมใช้ตังค์เยอะไหม ผมหมดไปเฮ้ยเองหมดไป 1M อะพี่คิดว่าเยอะปะ
เป็นล้านเลยเหรอ
เออ
ค่าอะไรอ่ะ
ใช่
มันคือค่าอะไรอ่ะ
ค่าที่พัก
อ่ะฮะ
ค่าที่พัก
ค่าเค็มแล้วก็
ค่าที่พักค่าเดินทางรวมๆ3 ปีใช่ค่าแคมป์เดือนละ
อันนี้คือร
30,000 กว่าบาทมั้ง
วมค่าจ้างนักแข่งปะเนี่ย
มีรวมด้วย
โอ้โห
ก็ล้านหนึ่งนะ รวมหมดเลยอะทั้งค่ากินทุกวัน ทั้งค่าแคมป์ทั้งซื้อของ โอ้โห
อืมน่าจะตีดัก
1M อะคนดู
เพื่อนไม่ได้มานะพี่เขาตีมังกรแรกนะ
เอาเลยเอาเลย ได้ตังค์ไหมครับ
กลาง
ขาดทุนย่อยยับ แต่ทีม HybridX ได้เข้า semi-pro ก็คือ division 1แล้วก็ ตอนซีซั่น3 ซีซั่น3 RoV ทีม HybridX ทีมเอกอะเกือบจะขึ้น Pro League แต่คุยเรื่องสปอนเซอร์ไม่ลงตัวก็เลยไม่ได้ขึ้น Pro League ไม่มีค่าทำสล็อต ค่าเข้าสล็อต
อ่าค่าสล็อตนี่แพงเลย
ใช่ครับค่าเข้าสล็อตประมาณ 3M มั้ง จำไม่ได้ละ แพงอะแพงอยู่อะ เมื่อก่อนเรามีใครๆรู้จักทีม HybridX เมื่อก่อนนะอุ้ย จริงอะไรเยอะวะ
โอ้โหปักแถบอะไรวะ
จำมาไว้ว่าทำทีม ให้ได้กำไรอะแม่งยากมากถ้าไม่มีสปอนเซอร์แล้วคือตอนนั้นน่ะผมแทบไม่มีสปอนเซอร์อะเงินผมเองล้วนๆอะเป็นความโง่มากตอนนั้นแต่ว่ามันเป็น passion ที่อยากจะพาทีมชื่อ HybridX เข้า semi-pro อย่างน้อยเราก็ทำสำเร็จแล้วเว้ยถึงมันจะเป็นอะไรที่โง่ เอาเงินไปทิ้งเล่นน่ะ
ผมว่าผมต้องลองฟิกเตะมาแล้วว่ะ เข้าโคตรยากเลย อุ้ยเจ็บอยู่นะ
ขี่หายไปเลยอะ
เฉียวซ้ายพี่
โอเค
Our Dragon Lane Tower is under attack.
อุ้ยเอนโซนโซ่บักมองโซ่ล่องหนอะไรเนี่ย โอ้โดนชัตดาว
มาขึ้นมาขึ้นมา
ไม่อะ
คือแบบทีมผมเมื่อก่อนมันดังพี่คนดูผมเยอะเมื่อก่อนอะ
เครื่องหลอด
3-4 พันคนอะ มีแต่คนอยากอยู่ทีมผม
พี่ดักพี่ดักพี่ดัก
ไล่แบบพี่อยู่นี่ เมื่อก่อนทีมดัง
Holy Dragon has been defeated. Our middle lane tower is under attack.
ฮะ
อะไรอ่ะ
เอ้ามันรอดเฉย
ไม่รอดหรอกพี่เปลี่ยนรองเท้ามาฆ่ามันเลย
<laughs>
<laughs> โดนไปอุ๊ย
รอบนี้พี่จะโดนแค่
1-1มาดิ
ผมมาอยู่ผมมาอยู่
1-1มาดิ มาดิมาดิ มาดิถอยมา
ไม่น่าต้องถึงมือผมแล้วมั้งเนี่ย โอ้โหแข็งอีก
ดี
อุ้ยต่อยเจ็บอยู่นะเนี่ย
ใช่ แม่งไม่มีใครเก้สักทีแถบนี้ เก้เองก็ได้วะ
Solo queue
สวยจัดเอเลนดอร์เพิ่งเกิด โดยอีกแล้ว
<laughs>
จะเก็บส้มไม่ได้เก็บส้มครับ ไม่ได้กด5เล่นไฮเตะง่ายสุดแล้วก็ไม่มีปัญหาด้วย auto win โคตรบ่อย เพราะว่ามันไม่ต้องพึ่ง roam เว้ย
แบกตัวเองได้ไง
ตัวไม่ต้องพึ่ง roam
ผมจัดของแป๊บ สับคงสับเคียว
ไม้ตายของข้า
อุ้ยเอ้ยอย่าตายกันเด้อก๊อตก๊อตก๊อต
อยากเห็นพี่ในตู้อีกรอบนึงครับจัดไป
GOD เด้อ
เอา ไอ้เชี่ยแล้วทำไมต้องเป็นทีมเราวะ
ไม่หยองละ
แม่งเอ้ย ขอยาวเลย คนเราชอบพลาดกันช็อตสำคัญ ทำดีไปทั้งเกมนะ แต่ว่าพลาดช็อตสำคัญแม่งโคตรยุ่งอะ
เฮ้ยอย่าอมยันเข้าไปนะเว้ย มันน่าจะตีว่ะพี่ ไม่น่าแหละมันตีแล้ว ก่อรถ
เราเรียกมารีบเข้าไปไหนเนี่ย
โอ้ย เอเดนดอร์เสียเกิด
นักสู้ตัวจริง
เฮ้ยเฮ้ย มันกดดับถึกมันกดดับถึก โอเคมีเคียวได้อยู่พี่ได้อยู่เฮ้ยปู ผมไม่ไปปิดเดี๋ยวพี่ฉีกทันปะ โอเค
อ่ะน้อง
มาอยู่มาอยู่โอ้โห ตาย
อะไร ไปถึงมัน
มัน
กดด้วยไหมครับเมื่อกี้ใคร donate มาแป๊บนึงนะใคร donate มามองไม่เห็นแป๊บนึงนะ
อุ้ย
Tower has been destroyed.
โอ้แม่งตีถึงได้ไงวะ เฮ้ยเอเลนเราตาย
Enemy has been defeated.
โดนดิ
เฮ้ยได้แน่ๆได้นะเนี่ย
สังเวียนยิ่งใหญ่ก็ยิ่งท้าทาย
เอาวะ โอเคจบเลยจบเลยไม่ตีละของ
Triple kill.
ว้าคนไทยไฟเดียว
Your team has destroyed a tower.
โอ้โห28ดาวและดาวเยอะ
วิ่งเบาๆวอร์มร่างกายก่อนสู้สักหน่อย
เวอร์ไปปะ ผมยังดาวกระโปงอยู่เลยเนี่ย พาผมไปเจอตึงอีก ไปเอาอีกดีนึงมาช่วยผมก่อน ได้ไหมล่ะ ดาวมันเยอะ ผมยังเล่นไม่ไหวอะแรงสูงอะ
แบบกด5ต้นซีมันจะตึงกว่าปกติอะ
เด็กเตอร์นี่คุณชื่ออยู่ คุณชื่ออยู่นะเด็กเตอร์ จำไม่ได้วะ ก็คุ้นๆอยู่อะ